สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีประโยชน์ของต้นกระเจี๊ยบแดงมาฝากนะคะ หรือว่าเราจะเรียกกันว่ากระเจี๊ยบเปรี้ยวก็ได้นะคะ สรรพคุณก็มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ เราจะยกมาแค่เป็นบางตัวอย่างนะคะ นอกจากเราจะเอามาทำน้ำกระเจี๊ยบเพื่อดับกระหายแล้วนะคะ ก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะตัวนี้ ก็สามารถลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราจะนำใบสดมาใส่แผลสดก็ได้นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาตำบดแล้วก็มาพอกค่ะ ทำให้เลือดแข็งตัวนะคะ ช่วยห้ามเลือดค่ะ ทำให้แผลของเราหายเร็วขึ้นนะคะ ป้องกันการเกิดนิ่วได้ด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคโลหิตจางค่ะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถลดไขมันในเลือด และยังมีสรรพคุณช่วยลดความดันสูง รวมทั้งลดความเหนียวข้นของเลือดได้ด้วยค่ะ ทำให้การไหลเวียนของโลหิตทั่วร่างกายดีขึ้นนะคะ ซึ่งก็ช่วยรักษาเส้นเลือดขอดให้ทุเลาลงได้ด้วยค่ะ ถ้าบริโภคกระเจี๊ยบแดงต่อเนื่องเป็นเวลา 1 เดือนนะคะ สามารถลดไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด ไขมันคอเลสเตอรอลได้ค่ะ และยังสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือระวังจะท้องเสียค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นยาระบาย แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือชะลอความแก่ค่ะ ตัวนี้จะมีสารอนุมูลอิสระนะคะ ต่อต้านชะลอความแก่ชราของเรานะคะ ถ้าใครจะนำไปใช้ก็อยากให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนำไปใช้นะคะ เพราะว่าพืชสมุนไพรทุกชนิดมีประโยชน์แล้วก็มีโทษนะคะ บางทีเหมาะกับคนอื่นแต่อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ค่ะ ควรศึกษาข้อมูลกันก่อนนำไปใช้นะคะ แต่ถ้าเราเอามาทานพอเป็นยาอาจจะเอามาทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบดื่มดับกระหาย หรือทำเป็นเครื่องดื่มทำเป็นชากระเจี๊ยบ เราไม่ได้ทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆ1 ปีก็น่าจะเป็นยานะคะ อีกพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งค่ะที่มีประโยชน์มากมายนะคะ วันนี้ก็มีวิวสวยๆของบ้านสวนนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าน้ำพุมาฝากทุกๆคนนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ